เรามาดูละมุดนะครับละมุดเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดแถว อเมริกากลางนะครับแถวเม็กซิโก นะฮะ ก็ได้นำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะครับละมุดนี่ก็เป็นพืชที่ไม่ผลัดใบนะครับ ไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวมันจะมีใบตลอดนะครับ ลูกที่เห็นนี่คือลูก ขนาดเล็กนะครับยังไม่โตนะครับ ซึ่งขนาดประมาณนิ้วก้อยนะครับ ละมุดเนี่ย เป็นพืช ที่มีความสูงไม่เกินสิบเมตรนะครับ อันนี้ก็คือต้นที่ปลูกมาประมาณสามสิบปีนะครับปลูกโดยการเพาะเม็ดนะครับอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ จะสังเกตว่าละมุดเนี่ย ให้กิ่งก้านสาขาที่แตกแล้วก็ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่มีสวนนะครับก็ ลองหาละมุดมาปลูกไว้สักต้นสองต้นเพื่อเป็นร่มเงานะครับซึ่งให้ร่มเงาได้ดีมากเลยครับละมุดนี้ก็ ทนแล้งนะครับ ต้นที่ปลูกนี่ก็อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ มีหน้าแล้งที่ชัดเจนมีหน้าฝนที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ปีที่ผ่านมานะครับ ฝนแล้งละมุดก็ไม่ตายนะครับแสดงว่ามันมีระบบรากที่ดีนะครับแล้วก็ ทนแล้งปรับสภาพที่ดีกับเมืองไทยนะครับ ละมุด ก็ปลูกโดยวิธีขยายพันธุ์โดยการ ตอนกิ่งนะครับ หรือเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งละมุด เมืองไทยเรามี สองอย่างคือละมุดไทยกับละมุดฝรั่งนะครับ นะบางทีก็เรียกละมุดสีดา นะฮะ ใบของ ละมุดเนี่ยลักษณะ มองไปคล้ายๆใบลิ้นจี่นะครับ ลักษณะใบ เรียวยาวนะครับ แล้วก็ใบก็จะอยู่กระจุกตรงปลายการให้ผลก็ จะออกตรงปลาย ปลายนะครับปลายปลายช่อนะครับ นะฮะ ซึ่ง ละมุดเนี่ยจะ มีความหวานสูงนะครับ ใครที่อ่อนเพลีย นะครับ เมื่อทานละมุดแล้วมันจะช่วยให้สดชื่นนะครับเพราะน้ำตาลมัน เยอะพอสมควรแล้วก็ นอกจากนี้เยื่อใยละมุดก็ยังช่วยการขับถ่ายนะครับ นะฮะ ผมอยากแนะนำคนที่ชอบต้นไม้หรือทำสวนหรือปลูกสวนเล็กๆเนี่ย ผมแนะนำให้ปลูกละมุดไว้สักต้นหนึ่งเพื่อเป็นร่มเงาแล้วครับแล้วก็ มันก็รากมันก็ไม่ทำลายนะครับรากมันก็จะไม่ทำลาย ปูนหรืออะไรที่กรณีที่ปลูกอยู่ในกรุงเทพนะครับ นะฮะ เนี่ย นี่คือร่มเงานะปลูกสี่ต้นนะฮะก็จะให้ร่มเงา ได้ดีนะครับแล้วก็ ผลพลอยได้คือ ผลที่รับประทาน ครับ การรับประทานผลก็ง่ายๆคือเก็บผลแก่มาครับแล้วก็มาล้างเอาไอ้ตัวเคลือบมันที่เป็นกระด้างกระด้างที่ผิวมันขัดออกนะครับโดยใช้ สกอตไบรท์หรือ กับมะพร้าวได้ขัดขัดออกนะครับจากนั้นก็ เอาไป บ่มไว้มาสักสามวันก็จะได้รับประทานผลสดแล้วนะครับ โอเคนะครับจบ คลิปเรื่องละมุดที่แนะนำ ให้ทุกท่านที่รักต้นไม้หามาปลูกนะครับ